เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณปอครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณปอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในช่วงของการเอาท์ติ้งกับทางบริษัทที่รีสอร์ทริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งการท่องเที่ยวของคุณปอในครั้งนี้นอกจากที่เขาจะได้พักผ่อนแล้ว ตัวเขายังได้เจอเข้ากับประสบการณ์หลอนที่ไม่มีวันลืมอีกด้วย คุณปอเขาเป็นพนักงานบริษัทของบริษัทเอกชนธรรมดาธรรมดาบริษัทหนึ่งเนี่ยแหละครับ และคุณปอเองก็ทำงานที่นี่มานานกว่า หก ปีแล้ว ซึ่งปกติครับทุกปีนะ หากเศรษฐกิจมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย ทางบริษัทของคุณปอก็จะมีการออกเอาท์ติ้งกันทุกปีครับคุณผู้ฟัง ที่ผ่านมามันจะมีเว้นเพียงแค่ช่วงโควิดเท่านั้น เพราะว่าทางโรงแรมแล้วก็ที่พักต่างๆมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่มากนัก คือบางที่ครับถึงที่พักมันจะเปิด แต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันจะปิด ในปีโควิดทางบริษัทของคุณปอก็เลยเว้นจากการออกเอาท์ติ้งกัน แล้วทีนี้หลังจากนั้นน่าจะปีหรือสองปีเนี่ยแหละ การเอาท์ติ้งที่คุณปอจะต้องจำไปตลอดชีวิตมันก็เกิดขึ้น เพราะว่าคุณปอไปเจอผีที่รีสอร์ท เรียกว่ารีสอร์ทได้ไหม คือมันเป็นบ้านพักครับคุณผู้ฟัง แล้วก็เป็นบ้านไม้ คือรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยมันจะเป็นบ้านพักนะครับ ไม่ใช่ห้องพักนะคุณผู้ฟัง ปกติแล้วทางโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นอาคารเนาะ แล้วก็จะมีห้องพักเป็นห้องๆซอยห้องออกไป แต่ว่าสถานที่แห่งนี้ครับ มันเป็นคล้ายๆกับบ้าน แต่ละหลังเนี่ยมันก็จะเป็นอาคารที่แยกออกจากกัน มีหลังคาแยกออกจากกันเลย แล้วบ้านพักแต่ละหลังครับ มันจะคล้ายๆกับบ้านน็อกดาวน์อะไรทำนองนั้นครับคุณผู้ฟัง และการไปอยู่บ้านพักที่รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ย หนึ่งเตียง หนึ่งบ้านพักก็จะเข้าพักสองคน คือเป็นระบบบัดดี้นั่นแหละครับ และบ้านพักของรีสอร์ทแห่งนี้ครับ ก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำสายหนึ่งของจังหวัดนครนายก โดยที่ทางออฟฟิศของคุณปอในตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ไปเที่ยวนะครับ รู้สึกว่าน่าจะประมาณ สิบสี่ หรือ สิบห้า คนเนี่ยแหละ ซึ่งบ้านพักที่คุณปอนอนในครั้งนี้ก็จะนอนกับน้องที่ทำงานคนหนึ่งชื่อว่าน้องจี ซึ่งเรื่องตลกมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าคุณจีเนี่ยเขาเป็นคนที่จะค่อนข้างสายมูนิดนึง คือคุณจีเขาจะชอบไปไหว้พระแล้วก็มูเตลูอะไรทำนองนั้นครับ ใครว่าอะไรดีน้องเขาก็จะไปหมด แล้วคุณจีเนี่ยก็เคยชวนคุณปอไปด้วยนะครับ เคยชวนกันไปหลายครั้งแล้วไปมูเนี่ยแหละ แต่ว่าตัวคุณปอเองเขาไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ ที่ผมบอกว่าตลกคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟัง คือในตอนที่ถึงบ้านพักเนี่ย คุณปอกับคุณจีก็เปิดประตูเข้าบ้านพักไปตามปกติเนี่ยแหละ แต่พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ทั้งคุณปอกับคุณจีดันขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวพร้อมกันเลย เหมือนกับว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังรับรู้ได้เกี่ยวกับอะไรสักอย่างในห้องพักห้องนี้ ซึ่งคุณปอกับคุณจีตอนนั้นก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ คุณจีเนี่ยเขาหันหน้ามามองคุณปอแล้วก็บอกกับคุณปอเพียงแค่สั้นๆว่าตัวเขาก็ไม่รู้ว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่า และก็อย่างที่บอกไปครับคุณผู้ฟัง ตัวของคุณปอเองเนี่ยเขาไม่ได้ถนัดเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว คุณปอในตอนนั้นก็เลยได้แต่ตอบคุณจีกลับไปว่าคุณจีเนี่ยน่าจะคิดมากไปเอง ในห้องพักครับเวลาเปิดประตูออกมาแรงๆเนี่ยมันก็อาจจะมีลมพัดอะไรก็ว่ากันไป คือบรรยากาศในห้องมันไม่ได้ชวนให้น่ากลัวเลยนะครับ เพราะว่าสภาพในห้องเนี่ยถึงบ้านพักหลังนี้มันจะเป็นไม้ครับ เพราะว่าธีมของรีสอร์ทเนี่ยมันออกเป็นโทนไม้หมดเลย แต่ว่าข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านพักมันดูดีหมดเลยนะครับ คือดูใหม่หมด มีตู้ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีไดร์เป่าผม มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่ดูใหม่หมด คุณปอในตอนนั้นก็เลยมั่นใจครับว่าทั้งสองคนน่าจะคิดไปเอง แต่หลังจากที่ทุกคนเอาของไปเก็บในห้องหมดแล้ว มันก็จะเหลือเวลาประมาณ สอง หรือว่า สาม ชั่วโมงเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟัง ก่อนที่มันจะถึงเวลานัดที่ทุกคนจะนัดรวมตัวทำกิจกรรมกัน และด้วยความที่ในวันนั้นเนี่ยคุณปอเขานั่งรถนานเนาะ ตัวเขาเลยเพลียแล้วก็เผลอหลับไปที่เตียง แต่ว่าในระหว่างที่คุณปอนอนหลับ ตัวเขาเองดันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าที่พื้นของบ้านพักเนี่ยมันมีแรงสั่นสะเทือน เหมือนกับว่ามันมีคนเดินลงน้ำหนักที่ส้นเท้า แล้วพื้นในห้องมันก็ยวบครับคุณผู้ฟัง ไอ้การเดินที่พื้นมันยวบเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันมีเสียงเหมือนกับว่ามันมีคนบ่นพึมพำพึมพำ แล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่ในบ้านพักแห่งนี้ที่คุณปอกำลังนอนหลับอยู่ และด้วยความที่พื้นมันสะเทือนครับ แถมในตอนนั้นคุณปอเองก็กำลังนอนกลางวันอีก ตัวเขาก็เลยไม่ได้นอนหลับลึกอะไร พอมีเสียงแล้วก็มีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นแบบที่ผมว่านี้ ตัวคุณปอเองก็เลยลืมตาขึ้น ลืมตาขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนกับคนเพิ่งตื่นนอนใหม่ๆเนี่ยแหละ ซึ่งในตอนที่คุณปอลืมตาขึ้นมาเขาก็เห็นว่าคุณจีเนี่ยเพิ่งจะเดินเข้าห้องน้ำไป คือเห็นเป็นหลังคนเดินเข้าห้องน้ำไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ เห็นเป็นหลังคนเดินไวๆ แล้วมันก็ประจวบเหมาะกับว่าตอนที่คุณปอตื่นเนี่ย ตัวเขาก็ปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำเหมือนกัน พอคุณปอเห็นว่าคุณจีเขาเดินเข้าห้องน้ำไป คุณปอก็เลยยังไม่ได้ลุกขึ้นมาจากที่นอน คือนอนต่อครับ นอนรอให้คุณจีออกมาจากห้องน้ำก่อน ตัวเองค่อยเข้า แต่พอเวลามันผ่านไป ห้า นาทีก็แล้ว สิบ นาทีก็แล้ว คุณจีเนี่ยก็ยังไม่ออกมาจากห้องน้ำสักที คุณปอก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาจากเตียง แล้วก็ตั้งใจเดินไปเรียกคุณจีที่ห้องน้ำ เพราะว่าตัวเขาเองปวดท้องครับ ใกล้จะทนไม่ไหวแล้ว แต่ว่าพอคุณปอลุกขึ้นมาแล้วก็เดินไปที่หน้าห้องน้ำ ปรากฏว่าประตูห้องน้ำเนี่ยมันถูกแง้มเอาไว้อยู่ คือในห้องน้ำมันไม่มีคนใช้ และในระหว่างที่คุณปอกำลังยืนงงอยู่ที่หน้าห้องน้ำนั้น คุณจีครับเขาเดินเปิดประตูเข้าห้องพักมาต่อหน้าต่อตาคุณปออีก ในตอนนั้นคุณปอเองก็เลยทั้งงงทั้งสับสน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขาเองเห็นคุณจีเดินเข้าห้องน้ำไปก่อนหน้านี้จริงๆ คุณปอเองก็เลยหันหน้ากลับไปถามคุณจีว่าไปไหนมา พี่เนี่ยนึกว่าเรากำลังเข้าห้องน้ำอยู่ แต่ว่าคำตอบที่ได้รับจากคุณจีก็คือคุณจีไม่ได้เข้าห้องน้ำครับ คุณจีเขาออกไปเดินเล่นกับเพื่อนอีกห้องหนึ่งตั้งแต่ตอนที่คุณปอนอนหลับแล้ว และคุณจีก็เพิ่งกลับเข้าห้องมาเนี่ยแหละ เขาตั้งใจจะเข้ามาเรียกคุณปอว่าทุกคนกำลังรวมตัวอยู่ที่ด้านนอก ซึ่งพอคุณจีเขาพูดแบบนั้น คุณปอเองก็งงหนักเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าถ้าหากมันเป็นตามที่คุณจีบอกจริงๆครับ แล้วสิ่งที่คุณปอเห็นล่ะ ที่เห็นหลังคนไวๆเดินเข้าห้องน้ำไป อีกทั้งไอ้เสียงพรึมพรำที่บ่นอยู่ปลายเตียง ที่คุณปอเขาคิดว่าคุณจีกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ รวมถึงแรงยวบที่พื้นของห้องพักที่เหมือนคนเดินลงน้ำหนักที่ส้นเท้าอีก ทั้งหมดนี้ที่คุณปอได้ยินและสัมผัสได้ มันคืออะไรกันแน่ และหลังจากนั้นน่าจะแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าหลังจากที่คุณปอออกมาจากบ้านพัก คุณปอกับเพื่อนๆที่บริษัทก็ทำอะไรกินกัน แล้วก็นั่งล้อมวงดื่มกันนิดหน่อย เพียงแต่ว่าเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนเมาคนหนึ่งที่เขาไปเจอมา คุณปอเองก็ไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าสิ่งที่เพื่อนคนนั้นเขาเจอเนี่ยมันจริงหรือเปล่า ซึ่งไอ้คนเมาเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเพื่อนคุณปอนั่นแหละครับ เพื่อนที่ทำงานที่เดียวกัน เพียงแต่ว่าเพื่อนคนนี้เขาทำงานคนละแผนกกับคุณปอ ด้วยความที่ในคืนวันนั้นครับ ในค่ำวันนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยดื่มกันหมด แล้วก็ดื่มกันไปสักพักใหญ่ๆแล้วด้วย พอดื่มกันนานความเมามันก็เริ่มมาครอบงำสติของแต่ละคน เพื่อนของคุณปอคนนี้ครับ เขาชื่อว่าคุณนิด ในตอนนั้นเนี่ยคุณนิดเขาก็ดื่มแล้วก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ แล้วการที่คุณนิดไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็คือเขาไปเข้าในบ้านพักของตัวเองนะครับ กลับไปเข้าที่บ้านพัก เพราะว่ามันส่วนตัวกว่าห้องน้ำส่วนรวม โดยการไปเข้าห้องน้ำของคุณนิดเนี่ยก็ไม่ได้มีใครสังเกตอะไรเลยนะครับว่าคุณนิดไปนานแค่ไหน เพียงแต่ว่าตอนที่คุณนิดเดินกลับมาที่วง พอคุณนิดเห็นหน้าคุณปอกับคุณจี คุณนิดเองก็มีสีหน้าที่ค่อนข้างจะตกใจพอสมควร เขาเห็นแล้วก็อุทานขึ้นมาเสียงดัง อ้าว พี่ไม่ได้อยู่ที่บ้านพักหรอ คือขากลับตอนที่คุณนิดเดินออกมาจากบ้านพัก ในตอนที่เขาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ซึ่งตำแหน่งของบ้านพักที่คุณนิดพักในคืนวันนั้นเนี่ย มันต้องเดินเลยผ่านบ้านของคุณปอกับคุณจีไป คุณนิดเขาบอกครับว่าตอนที่เขาเดินกลับมาที่วง คุณนิดเห็นว่าที่บ้านพักของคุณปอเนี่ย มันมีคนเดินอยู่ในบ้านคุณผู้ฟัง เพราะว่าในกระจกของบ้านพัก มันมีเงาคนคุ้มๆลักษณะเหมือนคุณปอเนี่ยแหละ กำลังเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านพัก คุณนิดเขาก็เลยคิดว่าคุณปอน่าจะมาเข้าห้องน้ำเหมือนกัน พอเห็นแบบนั้นตัวเขาก็เลยตะโกนเรียกคุณปอไปในบ้าน บอกว่าเดี๋ยวตัวเขาเนี่ยจะยืนรอที่หน้าบ้านนะ จะได้เดินไปพร้อมกัน แต่ว่าคุณนิดเขาบอกครับว่าคุณนิดยืนรออยู่หน้าบ้านพักของคุณปอเป็นสิบนาทีเลย เห็นว่าคุณปอไม่ออกมาจากบ้านพักสักที คุณนิดเขาก็เลยตะโกนบอกไปอีกครั้งว่าเดี๋ยวเขาจะเดินล่วงหน้ามาก่อน และพอเดินล่วงหน้ามา ก็ดันมาเจอคุณปอกับคุณจีนั่งอยู่ที่วงเนี่ยแหละ โดยในตอนที่คุณนิดเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณปอแล้วก็เพื่อนๆฟังเนี่ย สีหน้าของคุณนิดเขาก็ดูจริงจังมากเลยนะครับ คือเขาไม่ได้พูดเล่นๆครับคุณผู้ฟัง แล้วก็ไม่น่าจะอำด้วย เพราะว่าคนเมาเนาะ จากตาที่กำลังปลือๆอยู่เพราะความเมา กลายเป็นว่าตอนที่คุณนิดกำลังเล่าเรื่องนี้เนี่ยเขาเล่าด้วยความตกใจ ดวงตาของเขาที่กำลังปลือจากแอลกอฮอล์มันก็เลยเบิกโพลงเพราะว่าความตกใจนั่นแหละ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ที่คุณนิดเจอครับ คุณปอกับคุณจีก็เลยต้องหันหน้ามามองกัน คือต่างคนต่างรู้ดีครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่าให้ฟังเมื่อตอนต้นคลิปแล้ว ก็คือตอนทั้งสองคนเปิดประตูเข้าบ้านพักไปเนี่ย ทั้งสองคนรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ด้วยความที่เวลาในตอนนั้นมันก็ดึกมากแล้วครับ แถมการนอนค้างคืนที่นี่เนี่ยมันก็แค่คืนเดียวด้วย คุณปอกับคุณจีก็เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะ เพราะคิดว่านอนที่นี่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวก็กลับบ้านกันแล้ว นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็เช้าแล้ว แต่ใครมันจะไปรู้ล่ะครับคุณผู้ฟัง ว่าไอ้ไม่กี่ชั่วโมงที่ว่านี้เนี่ยแหละ มันคือชั่วโมงสยองเลยล่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นครับ นอกจากที่คุณปอกับเพื่อนๆเนี่ยจะดื่มสังสรรค์กันเสร็จแล้ว ก็มีเล่นน้ำกันที่ข้างรีสอร์ทนิดหน่อย เล่นกันพอสนุกสนานครับคุณผู้ฟัง และแน่นอนครับ ถ้าหากเล่นน้ำเนี่ย หัวของคนที่เล่นน้ำมันก็ต้องเปียกเป็นปกติอยู่แล้ว ในตอนที่เลิกเล่นแล้วก็แยกย้ายกันเข้าห้องนอนพักผ่อน คุณปอเองก็เลยสระผมแล้วก็หวีผมไดร์ผมก่อนเข้านอนเป็นเรื่องปกติ โดยในตอนที่คุณปอเป่าผมเสร็จ คุณจีเขาก็นอนหลับไปแล้วครับ คือคุณจีเขาทำธุระส่วนตัวเสร็จก่อน ก็เลยนอนหลับล่วงหน้าคุณปอไปก่อนเลย แต่ในจังหวะที่คุณปอกำลังหวีผมอยู่ที่หน้ากระจก คุณปอดันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมันหวีแล้วทำไมหวีมันติดติดหัวว่ะ คือติดแบบติดหัวแบบแปลกๆครับคุณผู้ฟัง เหมือนกับว่าหวีมันสางผม แล้วผมมันพันกัน ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยพอคุณปอสระผมเสร็จเขาก็ใช้ครีมนวดผมด้วย ผมมันไม่น่าจะพันกันนี่ คุณปอในตอนนั้นก็เลยหวีไปดึงผมตัวเองไป จนกระทั่งผมมันติดหวีออกมาเป็นกระจุกเลย และจนท้ายที่สุด คุณปอเองก็คิดว่าพอแล้วล่ะคืนนี้ไม่หวีแล้ว พอคิดได้แบบนั้นเขาก็เลยยกหวีออกมาจากหัว แต่มันน่าแปลก เพราะว่าทันทีที่คุณปอเอาหวีออกมาจากหัวตัวเอง ตัวเขาดันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าผมของตัวเองเนี่ยมันถูกอะไรสักอย่างกำลังดึงเอาไว้อยู่ คุณปอในตอนนั้นค่อยๆเอียงหัวแล้วก็มองเงาสะท้อนของกระจกตรงหน้า ซึ่งคุณปอเองก็เห็นว่าที่ด้านหลังของตัวเองตอนนั้นเนี่ยมันมีมือเหี่ยวๆของใครก็ไม่รู้กำลังดึงผมของคุณปอเอาไว้อยู่ เท่านั้นแหละครับตัวเขาก็เลยรีบลุกขึ้นแล้วก็พุ่งพรวดไปเปิดไฟทันทีปรากฏว่าพอคุณปอลุกขึ้นไปเปิดไฟแรงดึงของมือเหี่ยวๆที่ว่านี้มันก็หายไปด้วยเหมือนกับว่ามือของคนที่คุณปอเห็นเมื่อกี้นี้เนี่ยเขาปล่อยมือออกจากหัวคุณปอทันทีที่เขาลุกขึ้นไปเปิดไฟและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพอคุณปอเปิดไฟปุ๊บคุณจีที่กำลังนอนหลับอยู่ด้านหลังคุณปอเนี่ยเขาก็กรี๊ดเสียงดังแล้วก็ลุกพรวดขึ้นมาจากเตียงทันที และพอคุณปอหันไปมองที่พื้นปรากฏว่าผมของตัวเขาเองครับที่เขาหวีเมื่อกี้นี้เนี่ยมันหลุดร่วงอยู่เต็มพื้นเป็นกระจุกเลยเหมือนกับว่าตัวเขาหวีแล้วผมมันขาดหรือไม่ก็มีคนมาดึงผมคุณปอออกจากหัวเนี่ยแหละ คุณปอเห็นคุณจีกรี๊ดด้วยความตกใจแล้วก็ก้มหน้าก้มตากอดหมอนข้างอยู่คุณปอก็เลยถามคุณจีไปครับว่าจีจีเป็นอะไรร้องกรี๊ดทำไมโดยที่หลังจากนั้นครับพักหนึ่งเลยคุณจีเนี่ยเขาก็ชวนคุณปอให้ออกจากบ้านพักกันแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยไปเคาะประตูขอนอนด้วยกับเพื่อนอีกห้องนึง เป็นเพื่อนร่วมงานที่ออฟฟิศเดียวกันเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าเขานอนคนละบ้านพักกันโดยที่คุณจีในตอนนั้นเขาก็ให้เหตุผลว่าบ้านพักของเราหมายถึงว่าบ้านพักของคุณจีกับคุณปอครับบ้านหลังนี้เนี่ยนอนไม่ได้เพราะว่าบ้านหลังนี้ มันมีผีคนแก่สิงอยู่ ในตอนที่คุณจีพอจะมีสติแล้วก็คุยกับคุณปอแล้วก็เพื่อนรู้เรื่องครับคุณจีเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าในตอนที่เขานอนหลับอยู่ที่เตียงด้านหลังของคุณปอคือคุณจีเขาหลับครับแต่ว่าหลับยังไม่สนิทคือมันเหมือนกับว่ามันกำลังสลึมสลือแล้วก็กึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ และคุณจีเองก็เห็นด้วยตอนนั้นคือยังสติมันยังอยู่นะครับเห็นว่าคุณปอเนี่ยกำลังนั่งหวีผมแล้วก็ทาครีมอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง แต่ว่าพอคุณจีกำลังเคลิ้มๆตัวเขาดันเห็นว่าอยู่ๆมันดันมีผู้หญิงชราคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นเขาเดินมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันคือเห็นอีกทีนึงเนี่ยยายแก่คนนั้นก็มาหยุดเดินแล้วก็ยืนอยู่ที่ด้านหลังคุณปอที่กำลังหวีผมอยู่ คุณจีเขาบอกว่าหญิงชราคนนั้นหยุดแล้วก็เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นเขากำลังจับเส้นผมของคุณปอที่กำลังหวีอยู่นั่นแหละดึงไปดึงมาโดยที่คุณจีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหญิงชราคนนั้นเขาดึงผมคุณปอทำไม โดยในตอนที่คุณจีเห็นผู้หญิงคนนั้นคุณจีก็เห็นได้เพียงแค่ข้างหลังของเขาเท่านั้นว่าเขามีลักษณะเป็นผู้หญิงแก่เป็นหญิงชราผมยาวแล้วก็ยาวแบบฟูๆด้วยคือผมของเขาเป็นก้อนเหมือนสังกะตังเหมือนคนเร่ร่อนครับคุณผู้ฟังแล้วก็ใส่เสื้อเก่าๆตัวใหญ่ๆโคร่งๆเหมือนเสื้อที่ได้รับบริจาคมาอีกทีนึง และที่คุณจีเขาเห็นเป็นคนแก่ก็เพราะว่าผิวหนังของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันดูเหี่ยวเหี่ยวทั้งแขนทั้งขาแล้วก็ต้นคอด้วย และในตอนที่คุณจีเห็นตัวเขาเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาโดนผีอำคือมันกระดุกกระดิกไม่ได้เลยครับจนกระทั่งคุณปอเอื้อมมือไปเปิดไฟพอแสงไฟบนฝ้ามันแยงตาคุณจีคุณจีก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วก็หลุดออกมาจากภวังค์ ซึ่งในตอนที่คุณจีเล่าให้คุณปอกับเพื่อนฟังเนี่ยคุณปอเองก็เชื่ออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือก่อนที่คุณปอเขาจะตัดสินใจเอื้อมมือไปเปิดไฟเนี่ยคุณปอเขาเห็นแล้วครับว่าที่ด้านหลังของตัวเองเนี่ยมันมีมือหรือไม่ก็แขนของคนเหี่ยวๆเนี่ยแหละกำลังดึงผมของคุณปออยู่คือมันตรงกับที่คุณจีเห็นเปียบเลยคุณผู้ฟังถึงในตอนที่ทั้งสองคนเห็นเนี่ยจะเห็นกันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็เถอะเพราะว่าตอนที่คุณจีเห็นครับตัวเขากำลังทาครีมแล้วก็หวีผมอยู่ที่หน้ากระจกแล้วในตอนนั้นไฟในห้องเนี่ยเขาก็ปิดหมดแล้วด้วยเหลือเพียงแค่ไฟตรงกระจกขอบโต๊ะเครื่องแป้งเท่านั้นที่กำลังเปิดส่องสว่างอยู่ และพอมันเป็นแบบนั้นครับไฟในห้องเนี่ยมันก็เลยมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โดยที่หลังจากเรื่องราวของผีคนแก่ในรีสอร์ทแห่งนั้นเกิดขึ้นครับพอคุณปอเขากลับมาทำงานตัวเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะเลยครับคุณผู้ฟังหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณปอเองเขาไม่ได้เห็นเต็มๆตาเหมือนกับคุณจีละมั้งครับคุณปอเขาก็เลยไม่ได้คิดเยอะคุณปอเนี่ยไม่ได้คิดเยอะแต่ว่าคุณจีเขาคิดเยอะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าหลังจาก outing ครั้งนั้นครับหลังกลับมาจากเที่ยวคุณจีเองก็ทำบุญชุดใหญ่เลยไปบวชชีพราหมณ์อะไรกับทางบ้านก็ไม่รู้ครับหลายวันคือลางานไปบวชเลยคุณผู้ฟัง โดยที่พอคุณจีเขากลับมาทำงานเนี่ยคุณจีเขาก็เอาเรื่องที่ได้มาจากการปฏิบัติธรรมมาเล่าให้กับคุณปอแล้วก็เพื่อนๆฟัง คุณจีเขาบอกครับว่าคนที่วัดที่เขาไปปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าวิญญาณที่คุณจีเห็นมันเป็นวิญญาณของสัมภเวสีที่อยู่ที่นั่นมานานแล้วคืออยู่มาก่อนที่รีสอร์ทแห่งนั้นจะสร้างอีกครับวิญญาณดวงนั้นเขาก็เลยไม่ได้ไปไหนเพราะเขาอยู่มาก่อนแล้วเขาก็กะอยู่ตรงนั้นถาวรเลยด้วย แล้วการที่คุณจีกับคุณปอสัมผัสถึงเขาได้มันก็เป็นเพราะว่าไอ้บ้านพักหลังนั้นที่คุณจีกับคุณปอเข้าพักมันเป็นจุดตายของวิญญาณดวงนั้นครับคุณผู้ฟัง คือทางรีสอร์ทเนี่ยดันไปสร้างบ้านพักทับจุดตายของเขาพอดีเขาก็เลยอยู่ตรงนั้นแล้วก็วนเวียนไปมาอยู่ที่บ้านพักหลังนั้นนั่นแหละเพราะเขาถือว่าเขาอยู่ที่นั่นมาก่อนการก่อสร้างซะอีก โดยที่คุณจีเขาก็บอกนะครับว่าพอเขารู้แบบนั้นเขาก็มีการทำบุญให้กับดวงวิญญาณที่เขาเห็นไปแต่จะได้รับหรือเปล่าอันนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน และหลังจากเรื่องที่คุณปอเจอที่รีสอร์ทแห่งนั้นคุณปอเองก็มาคิดนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยคงจะไม่ได้มีโอกาสไปเข้าพักที่นั่นอีกแล้วครับไม่ใช่เพราะว่ากลัวผีนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าผีเขาไม่ได้มาหลอกแบบน่ากลัวแต่ว่าคุณปอเขาบอกว่าส่วนตัวแล้วเขาเองไม่ค่อยชอบที่พักเชิงธรรมชาติแบบนั้นสักเท่าไหร่หากมีโอกาสไปเที่ยวเขาก็ชอบที่พักแบบในเมืองมากกว่า หยุดงานไปสามวันเลยนะครับคุณผู้ฟังจริงๆไม่ได้อยากหยุดนะแต่ว่าผมเหมือนเป็นไมเกรนใช่ไหมตอนแรกเนี่ยแล้วผมเป็นคนที่เป็นไมเกรนแล้วผมเป็นหลายวันคือปกติแล้วเนี่ยคนเป็นไมเกรนเขาจะกินยาแล้วก็หายใช่ไหม แต่ว่าผมไม่หายครับคุณผู้ฟัง ถ้าปวดวันแรกเนี่ยมันจะปวดวันที่สองวันที่สาม แต่ว่าความปวดมันจะค่อยๆทุเลาลงในแต่ละวัน กลายเป็นว่าพอเป็นไมเกรนแต่ละครั้งผมต้องหยุดงานจริงๆครับ เพราะว่าในวันแรกวันที่สองนี่มันปวดแบบขยับตัวไม่ได้เลย กลายเป็นว่าต้องหยุดงานโดยปริยายครับ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ว่าผมมีการแจ้งหยุดงดลงคลิปไว้ที่แฟนเพจแล้วนะครับ ยังไงก็ไปติดตามที่แฟนเพจได้เนาะ เผื่อมีข่าวสารวันไหนที่ผมติดธุระหรือว่าลงงานไม่ได้จริงๆเนี่ย ผมก็จะโพสต์บอกเอาไว้ คุณผู้ฟังจะได้ไม่ต้องรอครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ ถึงยังจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เถอะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะดูเอื่อยๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังปวดอยู่ แต่ว่าปวดในขณะที่มันพอทำงานได้แล้ว ก็ทำงานก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวจะสิ้นเดือนแล้วด้วย เอาล่ะครับ คุณผู้ฟังผมต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังคลิปนี้กันจนจบเลย เรื่องราวนี้ต้องบอกว่า แหม ถ้าคนไม่เคยเจอเนี่ย มันก็คิดภาพไม่ออกเนาะ แต่ว่าเรื่องวิญญาณจุดเป็นจุดตายเนี่ยผมเคยได้ยินมาเหมือนกันนะ คือเหมือนกับว่าดวงวิญญาณเขาเสียที่ไหนเนี่ย หมายถึงตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เขาจากไปตรงไหน เขาก็จะวนเวียนอยู่แถวนั้นนั่นแหละครับ เหมือนกับว่าคนเสียชีวิตที่ข้างถนนอะไรทำนองนั้น เกิดอุบัติเหตุข้างถนน ถ้าเกิดว่าไม่มีญาติพี่น้องมาเชิญดวงวิญญาณเนี่ย วิญญาณก็จะอยู่ตรงจุดนั้นนั่นแหละครับ จุดที่เขาจากไป เรื่องนี้นี่มีเขาเหมือนกันนะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณปอ ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณดวงนั้นเขาอยู่ในบ้านพักหลังนั้น เพราะว่าตรงจุดนั้นมันเป็นจุดตายของเขาจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ